คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราเดินทางมาที่จุดหลักเขตที่ 41 นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถตกลงกันได้แล้ว และสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับทั้งไทยและก็กัมพูชา ซึ่งในวันนี้ครับทางแม่ทัพภาคที่1นะครับได้มีการเดินทางเข้ามาสำรวจ แล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องของการเก็บกู้ระเบิดนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยและก็เซฟแล้วครับนอกจากนี้ครับยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับตอนแรกเราจะลงพื้นที่ไป แต่ว่าในจุดนั้น จะมีในส่วนของทุ่นระเบิดเนี่ยอยู่อีกเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่ฝนตกนะครับแล้วก็ ดินโคลนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เราเข้าไปจุดนั้นนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวออนไลน์ช่อง8ของเราได้มาอยู่ประชิดเลยครับกับทาง หลักเขตที่ 41 ครับของประเทศไทยและก็กัมพูชาครับ
40 41 8 กิโล
8 กิโลครับ
แต่พื้นที่นี้ไม่มีทุ่นระเบิดแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับเก็บกู้หมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีครับ
กู้หมดแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นพื้นที่ปนเปื้อนครับ
อ๋อตั้งแต่แรกแล้วนะ
แต่ว่าตรง40มีครับเก็บกู้หมดแล้วตอนนี้ไม่เป็นที่แรกครับ
40นี่เขาลูกช้างป่ะ
ใช่ครับที่เราจะไปแต่ว่ามันรถติด
อ๋อ เขาลูกช้างมันมีทุ่นระเบิด
ครับใกล้ๆกับพนมป่า
สนามทุ่นระเบิดเก่าอยู่แล้ว มันก็เป็นช่วงๆ เนี้ยก็ต้องมา ดูกันว่ายังไงเพราะมันเป็นตรง
ครับ
มันก็ต้องแล้วแต่
ครับกรุงเทพครับลากตรงก็ได้ครับครับ
ได้
ประมาณ8 กิโลครับ ระยะทาง
ได้
ก็จะไปแนวนี้
ครับ
41 40
ครับ40 41ครับ
อันนี้ขั้นต้นนะเป็นพื้นที่หนึ่งในหลายพื้นที่ที่หลักเขตยอมรับกันได้
เดี๋ยวเรามาดูแม่ทัพมาดู
ครับ
นะครับในพื้นที่ที่ยอมรับกันได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างพื้นที่หนึ่งนะฮะ ให้ทุกคนได้ทราบแล้วกัน
นานๆจะมาถึงนี่นะมาถ่ายไว้ด้วยนะ41
อาจจะ มีที่บางหลักเขตที่มันเขาไม่ยอมรับมันถึงได้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับซึ่งเราก็ต้องแก้ไขในกระบวนการต่อไป นะครับ
จุดที่ยังไม่ยอมรับตอนนี้มีจุดไหนบ้าง
ก็หลายจุดอยู่ฮะหลายจุดอยู่นะฮะ
ไม่ยอมรับ11ครับยอมรับ13ในพื้นที่กองรองป่า
ที่รับผิดชอบนะของ
ครับ
นะครับ ไม่เป็นไร
แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูแค่ตรงจุดนี้ใช่ไหม
ก็ดูขั้นต้นก่อนฮะก็คือแนวคิดที่ทางมีการพูดคุยกันระดับนโยบาย ที่เคยออกข่าวออกอะไรกันใช่ไหมก็มีหลายพื้นที่ที่ยอมรับได้เช่น50ถึง51 40 41หรืออะไรกันบางส่วนเนี่ยเราก็มาดู ในพื้นที่อันนี้คือทางบกทางพื้นดิน ทางโน้นก็จะเป็นลำน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็แล้วแต่ว่ามาดูสภาพแวดล้อม นะฮะอันนี้ผมกระบวนการเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผมนะเพียงแต่เรามาดู
คือเส้น
พื้นที่
เป็นหนึ่งจุดที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ไม่ได้มีปัญหา
เฉย ไม่มีฮะคือเป็นทั้งสองฝ่ายยอมรับหลักเขตด้วยกัน นะฮะหลักเขตด้วยกัน
พี่ต้น
นะครับ
อย่าง
ศิลปะในการ
ตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนา
สร้าง
มันมีวิธี
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เห็นสภาพพื้นที่ใช่ไหม
คิดอยู่ในนี้ ชื่อ
มันดูออกไหมฮะว่าตรงไหนเป็นอะไร
ซ้ายขวา
ถ้าไม่บอกกันไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะมันเหมือนกันหมดเลย มันเหมือนกันหมดเลย
ถามว่าเราคิดเหมือนกัมพูชาไม่ได้หลักเขต
คือรูปแบบการใช้ชีวิตของชาวบ้านก็น่าจะเอื้ออาศัยกัน
ใช่ ก็วิถีเก่าก็
เฮ้ย หายแล้วมันหาว่าลุกล้ำถึงมันเอา AOT ลงมาเนี่ย
คงจะรู้จักมักคุ้นกันมั้งฮะ
อืมแต่ว่าในจุดแรกที่เราจะไปคือเป็นจุดที่ยังมีทุ่นระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะที่ผมจะไปดูคือตอนนั้นเป็นพื้นที่ที่
ตรงนี้ก่อนนะ ขาก่อน
เป็นสนามเป็นพื้นที่ทุ่นระเบิดเก่าแล้วนปท.1นะครับหรือ TMAC เนี่ยของเราเนี่ยได้เข้าไปเก็บกู้แล้วก็ส่งมอบพื้นที่ปลอดภัยเราจะแบ่งเป็นพื้นที่ว่ามีแผนในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างไร
อืม อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราเสนอ RBC และกัมพูชายอมรับที่ทัพภาคหนึ่งเสนอไป
อืม
นะฮะนั่นคือพื้นที่เราก็ยังมีของเรา นะครับพื้นที่เขาก็มีของเขา นะครับเพราะนั้นเราก็ตรงไหนที่เราเก็บเนี่ยเป็นแผนงานของเราเนี่ยเราก็ทยอยทำไปโดยหน่วยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ นะครับเป็นหน่วยหลักแล้วก็มีหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่1ก็คือของที่ขึ้นกับกองกำลังบูรพา มาดำเนินการเราก็จะมอบว่าปีนี้จะเก็บพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนยังปนเปื้อนพื้นไหนจะเคลียร์พอทำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ทำส่งมอบว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
แต่ถามว่า 100% ไหมเราก็ยังตอบไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะบางอย่าง
ค่ะเห็นว่าบางพื้นที่จริงๆแล้วมีการเก็บไปจนเป็นสีเขียวแล้วแต่ว่าก็ช่วงหลังๆก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ใช่ไหม ก็นี่ไงฮะมันที่ มันด้วย มันอยู่ ของเราไม่พูดถึงของใหม่นะฮะเราไม่พูดถึงของใหม่ ของเก่าที่มีอยู่สะสมอะไรที่ ตามภูมิประเทศต่างๆเนี่ย มันบางทีมันไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้หมด
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าปลอดภัย เกิน 90% ครับก็ค่อนข้างมากกว่า 90% แล้วกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอะไร ทำกินหรือใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
นะนี่คือสิ่งที่เราทำให้เกิดความปลอดภัยต่อ ประชาชนต่อ สัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่างๆในพื้นที่ของชาวบ้านของคนไทยที่นี่
อืม
นะครับจะได้ไม่ต้องหวาดระแวง ในสิ่งอันตรายเหล่านี้ นะครับนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แม่ทัพคะหนูขออีกนิดนึงค่ะวันนี้เหมือนเป็นวันสุดท้ายที่ดำรงตำแหน่งแล้วทางแม่ทัพมีอะไรอยากจะฝากไว้ก่อนอำลาตำแหน่งไหมคะ
ไม่มีอะฮะก็คือ
พี่ปอนเอารองเท้าหน่อย
ส่วนใหญ่แล้ว นะฮะมันเป็นงานที่ทำต่อเนื่องอยู่แล้วไม่ว่าใครมา ก็แล้วแต่ ก็สามารถทำได้เพราะผมเคยเรียนแล้วว่ากองทัพที่หนึ่ง
ฝนโทษหน่อยนะ
จัดไปเลย
ทำงาน
น่าจะ
จัดไปเลย
ด้วยระบบ
ค่ะ
มีขั้นมีตอน
จัดรอไปเลยเดี๋ยวแม่ทัพเข้าทีเดียว
นะครับเพราะนั้น ใครที่มาก็สามารถเดินต่อได้ไปตามกรอบ
แบ่งซ้ายแบ่งขวา
ที่กำหนดไว้นะครับไม่มีปัญหาอะไรผมเชื่อมั่นแล้วก็ผมก็ได้พูดคุยกับท่านแม่ทัพท่านใหม่ตลอดอยู่แล้วเพราะโตมาด้วยกันอยู่แล้ว
มีกำชับเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีฝากฝัง
กำชับ
มีฝากฝังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
กำชับเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีครับ
กับท่านใหม่
ฝากไว้หมดแล้วฮะ ฝากไว้หมดแล้วเดี๋ยววันที่ 2ท่านมาถามท่านสิท่านเข้าพื้นที่
ค่ะ
ท่านก็รับต่อได้เลยไหมพอรับตำแหน่งพรุ่งนี้รับส่งหน้าที่แล้วก็
อืม
วันรุ่งขึ้นท่านก็มาเลย นะฮะก็ท่านก็ห่วงใย
ร วมถึงการกำหนดว่าดีเดย์ของบ้านหนองในแก้วในวันที่3 ตุลาคมนี้ด้วยไหมคะ
วันที่3นะวันที่10ไม่ใช่เหรอ
มี3แล้วก็10ด้วยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องคุยพูดคุยกันหลายส่วนนะฮะเพราะมันเกี่ยวตรงนี้มันเกี่ยวผู้ว่าด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ค่ะ